มหาวิปโยคหาดใหญ่ สงขลา เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเพราะปรสิตในรัฐราชการไม่พยายามตีความรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของฝนตก ที่จะต้องดูจากปริมาณความชื้นและความสูงของลุ่มน้ำว่ามีรูปแบบที่ต่างไปจากเดิม และในพื้นที่ที่ที่เดิมน้ำท่วมจะมาจากอำเภอสะเดา แต่ครั้งนี้เนื่องจากมีความผิดปกติของรูปแบบของฝน ทำให้ฝนตกในพื้นที่กระจายไปทั้งพื้นที่ภูเขาและพื้นราบ น้ำจากที่สูงก็มักจะไหลเร็วกว่า ดังนั้นพื้นที่เขาคอหงส์จึงระบายน้ำออกมาท่วมหาดใหญ่ก่อน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ผิดปกติอยู่แล้ว รูปแบบน้ำท่วมเดิม ระบบน้ำท่วมหาดใหญ่ เท่ากับน้ำหลากจากสะเดา ทุ่งลุง ไหลลงสู่แอ่งกระทะหาดใหญ่ ในโมเดลแบบเก่า ฝนตกหนักในพื้นที่ราบกว้างของอำเภอสะเดา ทุ่งลุง น้ำหลากผ่านคลองอู่ตะเภา ไหลลงสู่แอ่งกระทะหาดใหญ่ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเป็นวัน มีสัญญาณเตือนจากระดับน้ำคลองที่ค่อนข้างชัด นี่คือเหตุผลที่คนหาดใหญ่ชินกับการดูคลองรอหนึ่ง เพราะอดีตมันเป็นตัวชี้วัดที่ถูกต้อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นน้ำท่วมระบบใหม่ ฝนตกหนักบนภูเขารอบแอ่งกระทะด้วยในปริมาณเดียวกันกับพื้นราบ เขาคอหงส์ เขาน้ำค้าง เขาแดง แนวภูเขาด้านนาหม่อม ลาดเขาแถวคลองเรียน แนวเขาฝั่งตะวันตกที่รับลมมรสุมโดยตรง น้ำบนที่สูงและใกล้เมืองหาดใหญ่ด้วย จึงไหลบ่ามาท่วมเมืองหาดใหญ่ก่อน โดยไม่ต้องรอน้ำหลากจากสะเดาแบบเดิม ก่อนที่คลองรอหนึ่งจะเพิ่มระดับ ซึ่งปรสิตในรัฐราชการก็จะใช้คลองนี้ในการตัดสินใจลดระดับการแจ้งเตือนภายในระบบ Cell Broadcast จากที่ผู้เชี่ยวชาญประเมินวิเคราะห์ว่า น้ำจะสูงจากริมคลอง สองจุดห้า เมตร แต่ปรสิตในรัฐราชการก็เตือนในระบบ Cell Broadcast แค่ หนึ่งจุดสอง เมตร จากระดับตลิ่งคลอง